พระวาจาประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด บทอ่านจากหนังสือมัคคาบีฉบับที่หนึ่ง ในครั้งนั้น ผู้สืบสกุลเลวร้ายที่สุดของกษัตริย์เหล่านี้ คือ อันทิโอคัส เอปิฟาเนส พระโอรสของกษัตริย์อันทิโอคัส พระองค์ทรงเคยเป็นตัวประกันอยู่ที่กรุงโรม ทรงขึ้นครองราชย์ในปีที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แห่งศักราชกรีก เวลานั้น ชาวอิสราเอล ผู้ทรยศบางคน พยายามชักชวนผู้คนจำนวนมากว่า มาเถิด เราจงเป็นพันธมิตรกับชนชาติต่างๆ ที่อยู่โดยรอบ ตั้งแต่เวลาที่เราแยกตัวจากเขา เราก็ประสบแต่ความชั่วร้ายมากมาย หลายคนเห็นพ้องกับข้อเสนอนี้ ประชาชนบางคนยินดีไปเฝ้ากษัตริย์ พระองค์ทรงอนุญาตให้ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมของชนต่างชาติ คนเหล่านี้จึงสร้างสถานฝึกกีฬาขึ้นที่กรุงเยรูซาเล็ม การสร้างสถานฝึกกีฬานี้เป็นขนบธรรมเนียมของชนต่างชาติ คนเหล่านี้ตกแต่ง ลบรอยการเข้าสุนัต และทิ้งพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ ผูกมิตรกับชนต่างชาติ ยอมเป็นทาสของความชั่วร้ายต่างๆ กษัตริย์ทรงออกพระราชกฤษฎีกา ทั่วพระราชอาณาจักร ให้ทุกคนรวมเป็นประชากรเดียวกัน และทิ้งขนบธรรมเนียมของตน ชนชาติทั้งหลายยอมปฏิบัติตามพระราชกฤษฎีกา ชาวอิสราเอลจำนวนมาก ยอมรับการปฏิบัติศาสนากิจตามพระบัญชา ถวายบูชาแด่รูปเคารพ และละเมิดวันสับบาโต วันที่ สิบห้า เดือนคิสเลฟ ปี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กษัตริย์อันทิโอคัส ทรงสร้างรูปผู้ทำลายที่น่ารังเกียจ ไว้บนพระแท่นเผาเครื่องบูชา ผู้ตรวจราชการสร้างแท่นบูชาไว้ในเมืองต่างๆทุกเมืองของแคว้นยูดาห์ เผากำยานที่ประตูบ้าน และตามลานสาธารณะ เมื่อพบม้วนหนังสือธรรมบัญญัติ ก็ฉีกทิ้งเผาไฟ ถ้าพบผู้ใดมีม้วนหนังสือพันธสัญญา หรือปฏิบัติตามธรรมบัญญัติ ก็ประหารชีวิตตามพระราชกฤษฎีกา พระวรสารบุญลูกา เวลานั้น ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินมาใกล้เมืองเยริโค ชายตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทาง เมื่อได้ยินเสียงผู้คนผ่านมา เขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีคนบอกเขาว่า พระเยซูชาวนาซาเรตกำลังเสด็จผ่านมา คนตาบอดจึงร้องขึ้นว่า ข้าแต่พระเยซู โอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด ผู้คนที่เดินข้างหน้าได้ดุว่าเขา บอกให้เงียบ แต่เขากลับตะโกนดังยิ่งกว่าเดิมว่า พระโอรสของกษัตริย์ดาวิดเจ้าข้า โปรดเมตตาข้าพเจ้าเถิด พระเยซูเจ้าทรงหยุด ตรัสสั่งให้นำคนนั้นเข้ามา เมื่อเขาเข้ามาใกล้ พระองค์ตรัสถามว่า ท่านอยากให้เราทำอะไรให้ เขาทูลว่า พระเจ้าข้า ให้ข้าพเจ้ามองเห็นเถิด พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า จงมองเห็นเถิด ความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว ทันใดนั้น เขาก็มองเห็นได้อีก และเดินตามพระองค์ไป พลางถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ประชาชนทั้งปวงเห็นเช่นนั้น ต่างร้องสรรเสริญพระเจ้า ข้อคิด ถ้าถามว่า ถ้าต้องพิการอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะเลือกพิการอะไร แน่นอน ไม่มีใครอยากพิการ จากการตาบอดที่มองอะไรไม่เห็น เพราะนั่นหมายถึง เราถูกตัดขาดจากโลกภายนอก จากการวิจัยบอกว่า งานต่างๆที่เราทำ จะต้องใช้สายตาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่า คนตาบอดทำงานได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนปกติ คนตาบอดในพระวรสารวันนี้ เขาได้รับสิ่งที่เขาขาดไป พระเจ้าทำให้เรามองเห็นด้วยสายตา แต่พระองค์ประทานหัวใจให้เรา เพื่อเราจะได้มองเห็นมากกว่า คือมองเห็นความต้องการของผู้อื่น ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบเอ็ด